สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับช่องที่จะพาคุณไปรู้เรื่องข่าวสารคริปโตนะวันนี้เราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญนะในวงการคริปโตตั้งแต่ตลาด โอ ที ซี ที่กำลังบูมนะไปจนถึงอนาคตของ Ethereum นะที่อาจจะพลิกโฉมได้นะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะก่อนเริ่มนะขอเน้นนะว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะโปรดศึกษาและใช้วิจารณญาณของเพื่อนๆเองด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะตัวปัจจุบันนั้นเนี่ยตลาด Over the Counter หรือว่า โอ ที ซี นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจอย่างมากนะครับโดยเฉพาะหลัง จากผลการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะครับ ทาง ทีมโอลิเวียจากคลาเก้นั้นเนี่ยเผยว่าปริมาณการซื้อขาย โอ ที ซี เพิ่มขึ้นนะประมาณสัก สองร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะเมื่อกับช่วงปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ทางเบรด ลีฟจาก BitGo ก็กล่าวนะว่า สองในสาม ของปริมาณการซื้อขายของเขานั้นเนี่ยมาจาก มาจากผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ความน่าสนใจนั้นเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ Bitcoin หรือ Ethereum นะนักลงทุนนั้นเนี่ยยังขยับนะมองไปมองเอาคอยตัวอื่นๆด้วยนะอย่างเช่น Solana นะ Tron นะ Aave นะครับโดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันที่มองหาความคล่องตัว สูงในตลาดนะตลาด โอ ที ซี ที่โตขึ้นนั้นเนี่ยก็ช่วยลดความผันผวนในตลาด Exchange นะครับและแสดงให้เห็นว่านักลงทุนก็เริ่มมีความมั่นใจและสนใจคริปโตมากขึ้นด้วยนะ และ BlackRock เองนั้นเนี่ยก็เป็น บริษัทการเงินยักษ์ใหญ่นะที่ได้สร้างความฮือฮาในวงการคริปโตนะครับด้วย การขาย Bitcoin นะครับ กว่า มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในวันเดียวนะครับแต่จริงๆแล้ว BlackRock เขาไม่ได้ขายนะแต่เป็นนักลงทุนที่ลงทุนผ่าน Bitcoin Spot อี ที เอฟ ของ BlackRock นะที่ที่มีการขายนะครับ ซึ่งการขายตรงนี้เนี่ยก็นำไปสู่การตั้งคำถามในหมู่ผู้สังเกตการณ์นะว่าเหตุใดนักลงทุนถึงเลือกช่วงเวลานี้ในการขายสินทรัพย์สำคัญนะครับอย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่ง BlackRock ได้ สร้างสถานะใหม่นะในตลาด Ethereum นะครับโดยกลายเป็นผู้ถือครอง Ethereum รายใหญ่อันดับ สิบสอง ของโลกนะด้วยการถือครอง กว่า เก้าแสนเก้าหมื่นสามพัน กว่า อี ที เอช นะครับ ที่มีมูลค่ารวมกันกว่า สามจุดห้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางเลลี่ฟินนะ ซี อี โอ ของ BlackRock นั้นเนี่ยมีการได้ แสดงนะมุมมอง ที่ชัดเจนเกี่ยวกับ Ethereum นะครับโดยมองว่าไม่ใช่มันไม่ใช่แค่สกุลเงิน ดิจิตอลอย่างเดียวนะแต่เป็นสินทรัพย์ที่มีศักยภาพสูง นี่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มใหม่นะในหมู่นักลงทุนสถาบันที่มองหาโอกาสในระบบเศรษฐกิจดิจิทัลที่มีโครงสร้างที่มั่นคงและศักยภาพมีศักยภาพในการเติบโตนะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยอาจมีผลกระทบที่สำคัญนะต่อราคา Ethereum นะครับโดยเฉพาะเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ใกล้เข้ามาถึง ซึ่งคาดว่าจะเป็นปีที่ Ethereum จะได้รับแรงสนับสนุนจากการใช้งานที่เพิ่มขึ้นและความเชื่อมั่นที่สูงขึ้นจากนักลงทุนรายย่อยและนักลงทุนสถาบันทั่วโลกด้วยนะครับ ซึ่งทางลีออน นั้นเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตนะครับ ก็มีการสังเกตนะว่า Spot อี ที เอฟ ของ Ethereum มีการไหลเข้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนธันวาคมในขณะที่ Bitcoin กลับมีการไหลออกมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของความสนใจจากนักลงทุนนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นนะที่มีเพิ่มขึ้นใน Ethereum นะซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับ การพัฒนาที่ยั่งยืนนะเช่น Smart Contract นะและพวก Layer ทู Solution ต่างๆด้วยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเองนั้นเนี่ยก็มองนะว่าการเข้ามาของรัฐบาลที่สนับสนุนคริปโตอย่างโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ผลักดันให้ อี ที เอช นั้นเนี่ยกลายเป็นหัวใจของการปฏิวัติทางการเงินดิจิทัลในอนาคต ด้วยเจตจำนงที่ชัดเจนของรัฐบาลนี้ ในการสนับสนุนการเติบโตของเทคโนโลยี DeFi และ Blockchain ซึ่งจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อนะต่อการพัฒนาตลาดคริปโต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผ่านการเปลี่ยนแปลงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงในหน่วยงาน เซก นะที่จะนำโดยพออาคินนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีแนวคิดที่เป็นมิตรต่อคริปโตนะ ซึ่งการปรับปรุงนี้เนี่ยอาจช่วยลดข้อจำกัดทางกฎหมายที่เคยเป็นอุปสรรคนะต่อการเติบโตของตลาด นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มนักลงทุน รายย่อยและนักลงทุนสถาบันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทางโจ ลูบินนะ ซี อี โอ ของ Consensus กล่าวเพิ่มเติมนะว่า Ethereum จะเป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเปลี่ยนแปลงนี้ เนื่องจากระบบ มีนี้มีโครงสร้างระบบของ Ethereum นั้นเนี่ยมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับและก็มีความพร้อมในการใช้งานที่เหมาะสมกับการพัฒนาทางเทคโนโลยีมากกว่าโปรโตคอลอื่นๆนะครับ อีกทั้งยังสามารถรองรับการพัฒนา Smart Contract และ Layer ทู Solution ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เขายังเสริมว่าความสามารถของ Ethereum ในการเชื่อมต่อกับระบบเศรษฐกิจดั้งเดิม และการเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้นักพัฒนาทั่วโลกสร้างความ มั่นใจ ว่านี่จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการเติบโตของระบบนิเวศการเงินดิจิทัลในอนาคตอันใกล้ด้วยนะ Ethereum นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูใน Total Value Lock นะครับก็มี Total Value Lock ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนะมีประมาณสัก หกสิบเจ็ด พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับนำโด่งนะห่างจากอันดับสองเนี่ย หลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยห่างกันเยอะเลยนะ Ethereum อันดับหนึ่ง Solana อันดับสอง Tron นะครับแล้วก็มี DeFi ที่ไปสร้างบน แพลตฟอร์มของตัวบล็อกเชน Bitcoin ด้วยนะ Cardano อยู่อันดับที่สิบแปดนะครับมีประมาณสักสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนราคา Ethereum เองก็ยัง การเคลื่อนตัวนั้นเนี่ยก็ ยังอยู่ที่ระดับประมาณสัก สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช นะครับ ก็ผมยังมองว่า Ethereum ก็ยังมีโอกาสนะที่จะ ไปได้ต่ออยู่นะสำหรับตัว อี ที เอช โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟัง วันนี้ครับส่วนภาพรวมตลาดคริปโตก็อย่างที่เห็นในหน้าจอนี้นะ ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหว ที่ ตื่นเต้นสักเท่าไหร่นักนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โอเค นี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองนะของวงการคริปโตนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์เพื่อนๆได้รับรู้ข่าวสารไปพร้อมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ